กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับวันนี้มาพูดคุยเรื่องก็เปิดบ้านปปทนะครับนะโอเพ่นเฮาและเพื่อแก้ไขปัญหาการทุจริตและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนี่เป็นบันทึกกันบ้างวันนี้เราพูดคุยกับดรธรรมนูญคงรัตน์ครับผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันและป้องกันการทุจริตในภาครัฐสำนักงานปปทเขตแปดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ ก่อนอื่นเลยวันนี้เรามารู้จักปปทกันก่อนครับ
ครับ
ปปทปปช
อืมหลายคนสับสน
เอ๊ะมัน หลายป
อ่าอย่างนี้นะครับ
เป็นยังไงครับ
ค่ะแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของสำนักงานปปชและสำนักงานปปทเนี่ยทั้งสองหน่วยงานเนี่ยครับก็ล้วนเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการทุจริตทั้งเรื่องของการป้องกันและก็การปราบปราม
ค่ะ
สำนักงานปปชเนี่ยเขาเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแต่สำนักงานปปทเป็นส่วนราชการขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม
ในการขับเคลื่อนงานเราก็จะบูรณาการในการทำงานร่วมกันนะครับณปัจจุบันนี้ถ้ามีการกล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐว่าทุจริตนะครับหน้าที่หลักในการไต่สวนข้อเท็จจริงหรือว่าการตรวจสอบเป็นหน้าที่ของปปช
ค่ะ
แต่ถ้าของปปทเองเนี่ยเราด้วยความที่ปปทเป็นเป็นกลไกหรือว่าเป็นเครื่องมือของรัฐบาลที่รัฐบาลมีการตั้งปปทขึ้นมาปปทเองก็ยังสามารถที่จะรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนได้นะครับภายใต้การดำเนินการของศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือว่าสตชซึ่งพอเราได้รับเรื่องร้องเรียนตรงนี้มาแล้วเนี่ยนะครับปปทก็จะลงไปตรวจถ้าพบว่าเป็นเรื่องมีการกล่าวหาว่าทุจริตเราต้องส่งให้กับทางปปช
อืม ทุจริตใช่ อืม ครับ อืม
อืม
แล้วปปชเองเขาอาจจะดำเนินการเองหรือว่าจะส่งเรื่องกลับมาให้กับทางปปทดำเนินการไต่สวนได้ในมิติของงานด้านการปราบปราม
อ๋อ ครับ อืม
แต่งานด้านการอื่นๆเนี่ยอย่างปปทเองเราก็สามารถที่จะรับเรื่องร้องเรียนปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอันเนื่องมาจากการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
อืม
รัฐหรือว่าหน่วยงานภาครัฐก็แจ้งเข้ามาที่ปปทได้เพื่อนำไปสู่การติดตามแก้ไขปัญหาแล้วก็รวมถึงกรณีที่ภาคประชาชนนะครับได้ไปพบไปเจอไปเห็นการดำเนินโครงการภาครัฐที่มีลักษณะของใช้วงเงินงบประมาณสูงเกินจริงหรือว่า
ครับ อืม
สร้างมาแล้วเสร็จแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่คุ้มค่าตรงนี้เองครับปปทก็สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการเข้าไปตรวจติดตามไปตรวจสอบได้แล้วก็
ค่ะ
ครับ
ถ้าพบเราอาจจะส่งเรื่องต่อไปให้กับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าพบว่าเป็นการทุจริตเราก็ต้องส่งเรื่องต่อไปให้กับทางสำนักงานปปชสรุปว่าเรามีการบูรณาการทำงานร่วมกัน
อืม
อืม
ส่งเสริมกันในเรื่องของการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตครับ
จุดมุ่งหมายเดียวกัน
อื ม
ใช่ครับผม
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการทุจริตถามท่านผอก่อนเลยว่าตอนนี้สถานการณ์การทุจริตในสังคมของเรามีแนวโน้มเป็นยังไงแล้วมันส่งผลกระทบต่อสังคมยังไงบ้างคะ
ครับ อืม
ครับแน่นอนเลยครับว่าปัญหาการทุจริตเนี่ยเป็นปัญหา ใหญ่ แล้วก็เป็นปัญหา
ค่ะ
ครับ
ที่มีความสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศนะครับ ถ้าเราถามว่าวันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันมากน้อยเพียงใด ท่านลองดูจากภาพข่าวได้เลย ก็จะพบว่าไม่เว้นแต่ละวันไม่เว้นแต่ละสัปดาห์นะก็จะมี
ค่ะ
ครับ
ภาพข่าวของการล่อซื้อจับกุมมีเจ้าหน้าที่เรียกรับสินบน
อืม
แล้วก็มีการดำเนินโครงการภาครัฐต่างๆ ที่มีปัญหาเรื่องการทุจริต หรือว่าการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบของรัฐนะครับอันนี้
ครับ
ค่ะ
เป็นมิติของของในประเทศนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของภาพของภาพภาพลักษณ์ในเวทีนานาชาติเนี่ย
อืม ครับ
มีองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ
อืม
เขาจัดลำดับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม
จัดลำดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกว่า
ครับ
ค่ะ
ในโลกเราเนี่ยมีประเทศใดมีภาพลักษณ์ของการทุจริตเป็นเป็นมากมากน้อยเพียงใดก็มีคะแนนเต็มร้อยคะแนนครับ
อืม อืม
ประเทศไทยของเราเนี่ยได้เพียง สามสิบห้า คะแนน
โอ้โห
อืม
จากคะแนนเต็มร้อยและ
อืม
จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกเนี่ย
อืม
เราได้ลำดับที่ หนึ่งร้อยแปด อันนี้มันก็เป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่า
ค่ะ
สังคมไทยประเทศไทยของเราครับยังเป็นประเทศที่มีปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันอยู่ในระดับ
ทุจริต
อืม
สูง แล้วก็สิ่งที่จะส่งผลกระทบเลย พอประเทศไทยของเราครับถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีการทุจริต
อืม
นักลงทุนชาวต่างชาติเขาก็ไม่อยากจะเข้ามาลงทุนใน
อื
ไม่มั่นใจ
ประเทศไทยของเราไม่
ม
เนาะ
มั่นใจเข้ามาในบ้านเรามาติดต่อลงทุนไปติดต่อขออนุญาตตั้งโรงงานลงทุนต่างๆต้องเสียเบี้ยบ้ายรายทางตรงนี้เองก็เป็นต้นทุนเขาก็จะไม่เข้า
อืม
อืม
มาลงทุนในประเทศไทยของเราเมื่อไม่มีการลงทุนเศรษฐกิจก็ไม่ดีมันก็ส่งผลกระทบต่อปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของพี่น้องประชาชนมากๆเลย
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้เราเห็นประชาชนเริ่มตื่นตัวกันนะครับประชาชนมีส่วนร่วมได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับในมิติของสำนักงานปปทเองเนี่ยก็ต้องต้องสืบเนื่องมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญเลยนะครับที่กำหนดให้ในไว้ในมาตรา หกสิบสาม
ค่ะ
กำหนดให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องสร้างความตระหนักรู้ให้ภาคประชาชนภาคประชาสังคมเนี่ยครับได้รู้ถึงพิษภัยและก็ปัญหาของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
อืม
รวมถึงส่งเสริมการรวมตัวกันของภาคประชาชนภาคประชาสังคมในการมารณรงค์มาป้องกันและก็มาต่อต้านการทุจริตอันนี้ก็เป็นภารกิจหลักของสำนักงานปปทนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
โดยในมิติของการทำงานเนี่ยทางสำนักงานปปทเองครับได้มีการกำหนดโครงการเครือข่ายปปทเฝ้าระวังการทุจริตอ่าแล้ว
ครับ เครือข่าย
ค่ะ
ก็ พี เอ ซี ซี Connect นะครับโดยมีกิจกรรมหลักกิจกรรมที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการเปิดบ้านปปท
อืม
อืม
ค่ะ
เปิดบ้านปปทหรือว่า
ที่เราจะคุยวันนี้นะ
Open House ตรง
ค่ะ
ครับ
นี้เองเนี่ยก็วัตถุประสงค์สำคัญเพื่อที่จะรับเรื่องรับข้อมูลเบาะแสจากพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ครับ
ที่ส่งเข้ามาที่สำนักงานปปทเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาแน่นอนครับถ้าเป็นเรื่องของการทุจริตเราส่งต่อปปช
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอันเนื่องมาจากการที่อาจจะหน่วยงานอาจจะยังไม่ได้ดำเนินการแก้ไขหรือว่า มีหลายหน่วยงานที่ต้องแก้ไขแต่ก็ยังไม่มีใครเป็นเจ้าภาพหลักตรงนี้เองปปท
อืม
ค่ะ
ก็จะมามาเป็นเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้แล้วสิ่งที่สำคัญเลยที่เราต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยครับได้เข้ามามีส่วนร่วมเพราะพี่น้องประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของภาษี
อ
อืม
ประชาชนทุกคนเสียภาษีอากรแล้วเงินภาษีต่างๆนะครับที่เราได้เสียไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือภาษีจากการ
ืม
ค่ะ
ซื้อสินค้าทุกคนเสียภาษีหมดเลยซึ่งเงินภาษีเหล่านี้ครับก็สะท้อนกลับไปเป็นงบประมาณแผ่นดินที่ถูกนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศมาเป็นโครงการมาเป็นงบประมาณต่างๆที่ลงสู่ท้องที่ท้องถิ่นตรงนี้เองจึงมีความสำคัญที่พี่น้องประชาชนครับต้องร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะ
อืม
ค่ะ
ป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตอันนี้เป็นเป็นบทบาทของมิติของภาคประชาชนและส่วนที่สำคัญเลยรัฐธรรมนูญครับได้บัญญัติรับรองหน้าที่ของปวงชนชาวไทยอยู่ในมาตราห้าสิบนะครับ
อื ม
ค่ะ
กำหนดให้ประชาชนหรือว่าปวงชนชาวไทยเนี่ยมีหน้าที่ในการไม่ส่วนร่วมไม่มีส่วนร่วมและไม่สนับสนุนการทุจริตประพฤติมิชอบในทุกรูปแบบตรงนี้เองก็จะจึงเกิดกิจกรรมในการส่งเสริมการ
อืม ครับ
อืม
มีส่วนร่วมของภาคประชาชนครับ
ก็คือ Open House ที่เราจะเปิด
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
บ้านเนี่ยนะครับ
แต่ว่า
ครับผม
จริงๆเราเราเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันเลยรับข้อมูลได้ทุกวันเลยครับ
อ่า
อ่า
ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมว่าไม่ได้มีห้วงระยะเวลา Open House ของเราเปิดทั้งปี
เปิดทั้งปี
อ่
อ่า
เปิดตลอดเลยครับ
า ค่ะแล้วก็สามารถที่จะถ้าพบเห็นความผิดปกติก็แจ้งทางปปทได้
อ่า อ่า
ครับผม
นะคะ
ครับผม
และอย่างในช่วงที่ผ่านมาค่ะท่านผอเราได้มีกรณีที่แบบว่าเอ้ยชาวบ้านแจ้งเข้ามานะคะเป็นเบาะแสความทุจริตในเรื่องอะไรบ้าง
อ่าก็เน้นย้ำอย่างนี้ก่อนนะครับ มีสี่ประเด็นหลักๆที่พี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าได้ประสบพบเจอ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับที่ปัญหาที่เกิดขึ้นใน
อืม
ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยสามารถแจ้งข้อมูลเข้ามาที่ปปท.ได้ประเด็นที่หนึ่งครับเรื่องของการกล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐว่าทุจริต
ค่ะ
นะเน้นย้ำนะครับอาจจะกรณีที่บางทีพี่น้องประชาชนเองเนี่ยไปประสบพบเจอไปสัมผัสอย่างเช่นมีเจ้าที่รัฐเรียกรับเงิน
อืม ครับ
อะไรต่างๆตรงนี้เองเนี่ยหรือว่ากรณีที่มีการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ว่าทุจริตตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถส่งเข้ามาที่ปปท.ได้แต่ก็เน้นย้ำว่าพอเราเข้าไปตรวจสอบให้ในเบื้องต้นแล้วเพราะว่าภาคประชาชนเนี่ยเขาจะมาอาจจะไม่ได้สามารถเข้าถึงข้อมูล
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ปปท.เองเรามีกลไกเรามีเครื่องมือในการที่จะเข้าถึงข้อมูลสามารถมีหนังสือไปถามหน่วยงานได้ตรงนี้เองเนี่ยถ้าเรา
อืม
ครับ
พบว่าเป็นการกล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐว่าทุจริตเราต้องส่งต่อปปช.ก่อนนะครับประเด็นที่สองนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กรณีที่พี่น้องประชาชนครับได้ไปติดต่อขอรับบริการ
ครับ
กับส่วนราชการใดก็ตามราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นหรือส่วนราชการใดก็ตามแล้ว
อืม ครับ
พบว่าไม่ได้รับการปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกในการ พิจารณาอนุญาต
อ๋อ
อืม
มีความล่าช้าประวิงเวลาดึงเรื่องตรงนี้เองเนี่ยปปท.สามารถเข้าไปช่วยไป
อันนี้ก็แจ้งได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
ติดตามได้นะครับรวมถึง
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องใดก็ตามครับที่เป็นกรณีที่ประชาชนเนี่ยไปติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐแล้ว
ครับ
เป็นลักษณะของการที่ประชาทำให้ประชาชนเดือดร้อนล่าช้าประวิงเวลาหรือเป็นเรื่องที่ส่วนราชการเนี่ยมีการดำเนินการใดๆก็ตามแล้วเป็นลักษณะของการที่เอ่อมือเหมือนกับเป็นเรื่องของการที่ ทำให้ราชการเสียหายฮะตรงนี้ก็
อืม
อืม
แจ้งข้อมูลเข้ามาได้แล้วก็รวมถึงเรื่องของ
ค่ะ
คิดทำทิ้งหรือว่าประเด็นในเรื่องของการก่อสร้างโครงการภาครัฐแล้ว
คิดตามทิ้ง
ไม่ได้ใช้ประโยชน์ซึ่งก็มีมากมายหลายๆกรณีนะครับที่ปปท.ได้เข้าไปนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เรียนท่านพิธีกรทั้งสองคนครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยภายในปีนี้นะปีงบประมาณพ.ศ.
ครับครับเดือนหกเจ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยทางปปท.หลังจากที่มีการเปิดกิจกรรม Open House ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็มีพี่น้องประชาชนหลายๆคนนะได้มีการแจ้งข้อมูลเราก็จะมีเครือข่ายเครือข่ายภาคประชาชนเครือข่ายกลุ่มสภาองค์กรชุมชนเครือข่ายคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะครับได้ส่งข้อมูลเข้ามามีเรื่องที่ปปท.เข้าไปตรวจสอบเนี่ย
อืม ครับ
จำนวนสิบสองเรื่องด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ครับในจำนวนสิบสองเรื่องนี้ครับก็จะมีในในวันนี้เนี่ยขอยกตัวอย่างเรื่องที่ที่เราสามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมเลยนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อย่างเรื่องแรกเนี่ยอย่างกรณีมีถนนสายหนึ่ง
ครับ
ที่อยู่ทางหลังทางกองบินเจ็ด
ค่ะ
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยนะครับก็พบว่าถนนเส้นนี้มีความชำรุดเสียหายมากแล้วก็มีประชาชนถึงขั้นส่งคลิปมาให้ทางปปท.
อ๋อ ครับ อืม
นะครับเราก็ลงไปดูแล้วก็พบว่าถนนเส้นนี้ครับ มีปัญหาว่าถนนมันเหมือนกับลอยลอยอยู่คือไม่ได้มีหน่วยงานใดที่รับผิดชอบเพราะว่าตอนที่เขามีการก่อสร้างเนี่ย อาจจะมีหน่วยหน่วยงานหนึ่งมีการก่อสร้าง แล้วมีการปรับปรุงเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมต่อมาก็ยังไม่ได้มีการส่งมอบให้กับหน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบหลักนะกรณีตรง
อ๋อ
ค่ะ
นี้เองเนี่ย พอเราลงไปดูแล้วนะครับเราก็แก้ไขปัญหาโดยการเชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยทุกหน่วยงานเข้ามาพูดคุยในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ได้ข้อสรุปก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาในในระยะแรกก็คือ
อืม อืม
คือหน่วยงานก็พร้อมใจกันที่จะไปซ่อมแซมให้ประชาชนได้ใช้งานในเบื้องต้นก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยครับแขวงทางหลวงชนบทซึ่งเราเชิญไปด้วยนะครับก็ เสนอเรื่องรับเอาถนนเส้นนี้ไปเป็น โครงข่ายของถนนทางหลวงชนบท
คือ คือเราช่วยหาเจ้าภาพไปด้วย
ค่ะ
เพื่อนะ
อืม
ครับ
ครับที่จะมีงบประมาณมาบำรุงรักษาต่างๆนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นรูปธรรมมากๆเลยนะครับมีเรื่องร้องเรียนนะมีเรื่องร้องเรียนนะครับจากจากพี่น้องนะครับประชาชนว่ามีการลุกล้ำลำรางสาธารณะ
ค่ะ
ครับ
เราก็นำไปสู่การเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยและสุดท้ายมีการ รื้อสิ่งก่อสร้างต่างๆออกไปจากลำรางสาธารณะอันนี้ก็เป็น
อืม
อืม
เป็นเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมสำหรับสำหรับโครงการ Open House ของปปท.ครับ
อื
ครับ
อืม
มก็ถือว่าบางเรื่องราวที่มีพี่น้องประชาชนเสนอเข้ามาเราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ถ้าคิดเป็น
โอ้โห
ใช่
เปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถช่วยหาทางออกได้นี่ประมาณเท่าไหร่
อ่ะ ก็ก็ถ้าอย่างตอนนี้นะครับอย่างที่ที่เราได้รับเรื่องมาสิบสองเรื่องของปีงบประมาณหกเจ็ดเนี่ยถ้าถามว่าตอนนี้ก็เกิน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็
อืม
อืม
ต้องเน้นย้ำอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสำนักงานปปท.เองเนี่ยเราจะเป็นหน่วยงานกลาง
ค่ะ
อืม
หลายๆเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีหน่วยงานที่เขาจะรับผิดชอบอยู่แล้วแหละแต่แต่
ครับ
ค่ะ
บางทีอาจจะจะกำลังดำเนินการกันอยู่แต่พอ
อืม อืม
อืม
พอพี่น้องประชาชน
ครับ
ได้เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเหมือนกับ พอปปทได้เข้าไปก็เหมือนกับได้ได้ไปติดตาม
อืม
อะไรที่มันอาจจะกำลังดำเนินการอยู่กำลังช้าอยู่ยังยังยัง
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่คล่องตัว
อืม
พอปปทได้เข้าไปติดตามก็นำไปสู่การแก้ไขเพราะว่าพอปปทได้ลงไปแล้วครับสิ่งที่เราเน้นย้ำคือเราต้องให้หน่วยงานได้แจ้งกลับมาให้ปปทด้วยว่าได้แก้ไขปัญหายังไงแก้ไขปัญหา
อืม ต้องรายงานผล
อืม
ต้องแจ้งผลกลับ
ด้วย
ครับ
มาที่ปปทด้วยตามข้อสังเกตที่ปปทจะส่งไป
อืม
ครับ
ครับ
ท่านผอครับส่วนใหญ่ทั้งสิบสองเรื่องในปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องของรับเหมาหรือเรื่องอะไรครับเรื่องที่
อ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับจากโครงการภาครัฐต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงมีการดำเนินโครงการก่อสร้างหลายๆโครงการที่เป็นลักษณะของของล่าช้าอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อืม
สำคัญมากโครงการก่อสร้างสะพานทางแยกทางรถไฟที่ที่เขาหัวควายที่อำเภอพุนพินตรงนี้เองเนี่ย
อ่าอ่าครับ
ค่ะ
ก็โครงการ สองสามปีแล้วที่ชาวบ้านนะครับก็ต้องใช้ทางเลี่ยงทางเบี่ยงนะครับแล้วก็โครงการน่าจะมีความล่าช้าพอทางปปทได้เข้าไปก็ไปพูดคุยว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็นำไปสู่การแก้ไขนะครับสุดท้าย
อืม อ๋อ
กลับมาไม่นานเพียงอาทิตย์เดียวก็ได้มีการเริ่มดำเนินการแก้ไขแล้วแล้ว
ก่อ
อื
ก่อสร้างแล้ว
ปัจจุบันก็ดำเนินการเสร็จสิ้นโครงการชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์เรียบร้อยแล้ว
ม อ่าค่ะ
ครับผม
นะครับ
อ่ะ
โอ้นี่อ่ะฝากช่องทางนิด
ประมาณนี้เลยครับ
สุดท้ายค่ะ
นึงครับ
ครับในช่วงท้ายสุดเลยนะครับทางปปทเองเนี่ยก็ยินดีที่จะเป็นหน่วยงานกลางนะครับที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนรวมถึงเรื่องของปัญหาความการทุจริตในภาครัฐด้วยนะครับเรามีสายด่วนปปทหนึ่งสองศูนย์หกนะครับแล้วก็รวมถึงเรามีช่องทางตรงเลยนะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามาเป็นโทรศัพท์มือถือโทรเข้ามาที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตในภาครัฐได้เลยนะครับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สาม แปด เจ็ด สอง อันนี้ก็จะถึงครับ ผมโดยตรงเลยในฐานะผอ.กลุ่มงานป้องกันแล้วก็เบอร์นี้สามารถแอดไลน์มาพูดคุยในการเล่าปัญหากันเบื้องต้นเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอดรธรรมนูญคงรัตน์ครับผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันทุจริตในภาครัฐสำนักงานปปทเขตแปดครับขอบคุณมากครับผอครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณผอค่ะ